สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Life at River Channel ช่องพาคนท่องเที่ยวตกปลาวัตถุดิบติดตามวิถีชีวิตพื้นบ้านสองฝั่งริมน้ำครับ วันนี้นะผมกับน้องผักกาดครับนี่มาตกปลาที่ แม่น้ำท่าจีนนะครับ หน้าบ้านของ เหมือนเดิมครับนะครับ วันนี้ เป้าหมายเรามาตกปลาเล็กนะครับจะพวกปลากระมังปลาตะเพียนปลาตะเพียนหางแดงปลากระแหตะเพียนทองอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใครดูมาถึงตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเนาะแล้วก็ไม่พลาดวิดีโอที่เราอัพให้ชมเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาตกปลากันนะเดี๋ยวนี้มา หัดให้ผักกาดตกปลาด้วยผักกาดอยากตกปลาไหมครับ
อยากค่ะ
เหรอ แล้ววันนี้ผักกาดอยากตกปลาอะไรครับ
อยากตกปลาพรม
ผม ตกปลาพรมอ๋อโอเคเนาะเพราะวันนั้นผักกาด ตกได้ปลาพรมเนาะแล้วผมยกปลาพรม <laughs> ขึ้นมาจากน้ำแล้วมันหลุดไปนะครับผักกาดก็เลยอยากมาตกใหม่นะครับตะกี้ก็ตกไปก็ได้ปลาพวกปลาตะเพียนทองมา 2-3 ตัวแล้วก็มีตะเพียนตัวใหญ่เนาะตะกี้ก็หลุดไปหน้าบ้านเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ว่าวันนี้ได้ปลากี่ตัวไปดูไปลงได้แล้วอึ๊บนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศนี่คันเบ็ด ปึ๊บนี่ผักกาดนอนตรงนี้เลย นอนตกปลา โอ้โหสนุกเขาเลยครับนี่ เดี๋ยวมาดูกันนะนี่ครับคันเบ็ดลงไว้3คัน อันนี้ครับเป็น
กินขนมไหม กินขนมไหม
ยังไม่กินลูกอันนี้เป็นบรรยากาศแม่น้ำท่าจีนนะครับ ช่วงอำเภอสามพรานนะครับ
กินขนมไหม
นครชัยศรีนะใกล้ๆกันเขตรอยต่อเลยครับตรงนี้ อันนี้อากาศแจ่มใสครับแดดค่อนข้างจะแรง นะครับ แล้วก็น้ำตอนนี้ ขึ้นเต็มที่แล้วกำลังจะเปลี่ยนเป็นน้ำลงเนาะ ก็ปลาในแม่น้ำวันนี้ดีดดีนะพวกปลาหน้าดินดีดมาเยอะมากครับพวก
อ้าว
ปลาฉลาดปลา ตะเพียนปลาอะไรเนาะเห็นขึ้นน้ำบ่อยนะครับ แล้วก็ สะพานที่เห็นอันนั้นนะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับที่ อยู่ระหว่างพุทธมณฑลสาย6กับสาย7นะตรงนี้นะฝั่งซ้ายเป็นสาย6ฝั่งขวาเป็นสาย7ครับ เดี๋ยวมาดูกันบรรยากาศประมาณนี้ อันนี้เราอยู่ในร่มก่อนตอนนี้นะครับเดี๋ยวถ้าปลาไม่กินค่อยว่ากันอีกทีนะ เบ็ดก็ลงไว้3คันครับคันเล็กๆนะให้ผักกาดได้ตก ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ จะ
ชอบบ้านแม่หนาวนะคะกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้หนูหน่อยได้ไหม คะ
นี่จ้ะ นี่นะครับ เล่นไปเฝ้าปลาไปนะครับไม่รู้ปลาจะกินไหม
กินขนมไหม
กินขนมไหมเหรอลูกยังไม่กินครับ
ถ้าไม่กินก็เลยไม่
พ่ออิ่ม หนูหิวไหม
กินขนมไหมถ้าเกิดไม่กินแกจะโดนสุกลัก
นี่ก็เดี๋ยวมาดูน้องผักกาด เลี้ยงปลาแรดนะครับที่มันมาพักหลบอยู่ ที่บ้านเนาะนี่ตัวเบลเลอร์เลยนี่ผักกาด ให้ผักกาดเอาขนมโยนให้มันอ่ะขนมปัง อ่ะ ขึ้นมาแล้วโอ้ตกใจลูกโยนตรงนั้นโยนตรงนั้นไกลๆเดินอีกเดินอีก โอ้โหมันก็หล่นน้ำหมดลูกโยนลงน้ำสิลูก อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับขนมปังโยนนู้นนู้นตรงหัวเรือ โอเคแบบนั้นแหละ เพื่อนหมดแล้ว ไม่รู้มาไหมนะ กล้าทำตกใจไปหมดแล้วครับเมื่อกี้มาอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะ ปลาแรด อยู่ไหมลูก ยังไม่อยู่แล้วทำมันตกใจไปแล้ว เดี๋ยวไปล้างมือก่อนโอเคนี่มาแล้วนี่ตัวหนึ่งครับ ตัวเล็กตัวเล็กพอโยน ปึ๊บ ค่อยๆค่อยๆเนี่ยหนูทำมันตกใจอีกแล้ว ตุ้มมาสองตัวตัวนี้นี่อยู่เฉย เฮ้ยมาได้ไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นปลาแรดไหม
พอแล้วส้ม
เบาๆไปอยู่ขยับเอ้า โอเค นี่ไงขึ้นมากินแล้ว เหยื่อมันจมครับมันเลยไม่ค่อยขึ้นให้เห็นนะครับ เห็นเงาเงาเนาะตรงเรือไปนู่นละ ปลาแรดครับตัวยังไม่โตนะก็ปล่อยไว้ก่อนครับเดี๋ยวตัวใหญ่ๆค่อยว่ากันไป ตกปลากันต่อประกาศปลากินเอ้าไม่ทันแล้วคันนี้คันนี้คันนี้คันริมสุด คันริมสุดไม่ใช่คันนี้นั่นแหละวัดเลย เดี๋ยวพอหมุนเบรกให้ เอ้า ติดไหม ติดไหมครับ หมุนนี่หมุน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 ไม่ติดแล้วมั้งพ่อว่าโอ้โหไม่ติดหมุนนี่หมุนหมุน ประกาศโดนแล้วครับประกาศโดนปลาแล้วครับตอนนี้ ไหนจะตัวใหญ่ครับ ไหวไหม
ไหว ไหวไงมาก
สู้มัน สู้มันสู้มัน สู้มันงัดขึ้นงัดขึ้น สู้มัน
จะลงอ่ะ
สู้มันสู้มันเร็ว ปะผมปะผมปะผม
เอา
สู้มันสู้มัน อย่าให้เข้าบันได อย่าให้เข้าบันไดสู้มัน หมุนหมุนหมุน
โอ้ย
หมุน
เฮ้ย
ได้ผมแล้ว เฮ้ยสุดยอด
ตัวใหญ่พอดี
จำหน่อยจำหน่อย จำโอ้โหนี่ฮะประกาศได้ปลาพรมแล้วอย่างที่ตั้งใจเลย โคตรเก่ง สู้เองด้วย
มาดูเอง
เก่งมาก เห็นไหมอ๋อถ่ายอยู่ด้วยโอ้โหนี่ครับ ประกาศได้ปลาพรมจริงๆหนักไหม
หนัก หนักมากเลยผม
วัดเองด้วย
ไอ้ผมหนักมากอ่ะ
นี่ไงลูกปลาพรม นี่ครับ
มันยังมีชีวิตอยู่ไหม
นี่ไงลูก นี่ปลาที่ประกาศได้ครับมาประกาศมายืนใกล้ๆปลา ยืนนี่หันหน้าให้กล้องด้วยมายืนตรงพ่อลูกมายืนตรงพ่อ นี่ครับปลาประกาศนะปลาพรมตัวสวยๆนี่ให้ดู นี่ปลาที่ประกาศอยากตกครับนี่ปลาพรม สวยไหมลูก
สวยค่ะ
เอ้ยสวยมากนะ โอเคสนุกไหม
หนูอยากตกอีกอ่ะ
หนูมาใกล้ๆมาตรงนี้มาตรงนี้กล้องมันอยู่ตรงนี้ หนูชี้ปั๊บจับมันลองจับมันดู น่ารักไหม
น่ารัก
โอเคนี่ครับปลาพรมประกาศได้แล้ว
มันยังมี
ใส่สวิงว่ะใส่สวิง
มันดิ้น
เว้ย พ่อเอากระชังมาใส่ไว้ข้างบน นี่ครับ ได้แล้วปลาพรมหนึ่งตัว นี่ได้แล้วปลาพรม ยอด สุดยอดไหม
หนูสุดยอดนะหนูดีใจอ่ะ
นี่หนูบอกกล้องนี่หนูสุดยอดหนูดีใจมากหนูมายืนตรงนี้ หนูบอกกล้องเลย
หนูได้ปลาตัวใหญ่หนูดีใจมากเลย
แจ๋ว
แจ๋ว
<laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราตกกันต่อ ติดไหม ดูมันดูมัน เอาดูมัน
มา
ติด
ผมจะคันเบ็ดนี่มันหมุนทิศฝ่ายเลยเอา
ผมยกเดี๋ยวช้าช้าช้าเดี๋ยวเบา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  ได้อีกแล้ว
ยังไง หลานสาว
ยอด ได้ปลาพรมอีกแล้วครับ
มันอาจเหมือนป้าไม่ใหญ่อะทีแรกนะ
ท่านผู้ชม ได้โอกาสแล้วนี่หนูยืนตรงไหนลูก
ว้ากันเบ็ดได้มันหมุนจิ๊ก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 
หนูยืนตรงไหนหนูยืนตรงไหนเนี่ยหนูยืนตรงนี้ดิกล้องอยู่ตรงนี้
ย่าแล้วไม่ได้แดกหา
หันไปบอกกล้องหนูชอบตกปลา
หนูชอบตกปลา
พรม
ลม
หนูได้ปะ
เนี่ยหนูได้ปลาพรมอีกแล้ว
นี่ปลาพุงตัวเท่านี้
ขอปลดก่อนนะ ครับ
ให้จับหน่อยให้จับหน่อยให้ผักจับ
นี่ครับท่านผู้ชมปลาพรมของภาค นี่ไงนะมองกล้อง ไหนปลาอะไรครับประกาศ พูดเลย
ปลาพรม
พูดกล้อง
ผมยิ้มหน่อย
นะ
ปลาพรม
ตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่
หนูชอบไหม
ชอบ
โอเคไป ใส่
ค่ะ
ไปก่อน
ใส่ไว้ก่อน
เอา เดี๋ยวมันหล่นนะ นอนมันก็ เข้าได้ไงวะเนี่ย
พ่อไหนหนูขอจับไอ้
จับไม่ได้มันเป็น ไอ้นี่ครับมันเป็นตัวเบ็ด
หนู
อยู่นี่ลูกอยู่นี่ประกาศอยู่นี่ ครับกล้องอยู่ตรงนั้นหนูหันมาบอกกล้องที่ว่าหนู ตกปลาอะไรยังไงที่หนูบอกไว้อะหนูบอกจะเล่าอะหนูไม่เล่าเลย
วันนี้หนูจะตกปลาอะไรอย่างนั้นนะ
หนูกล้องมันอยู่นี่ไง
ตัว
แล้วผมตัวใหญ่ๆตัว
นี่ได้ตัวนึงแล้วมา
นี่ตัวนี้ไงได้อีกตัว
เห็นไหมคะนะที่พ่อจับอยู่
นี่ครับนี่อีกหนึ่งตัวครับปลาพรมของประกาศนะประกาศมั้ง เรียบร้อย
เฮ้ยปลาพรมสองตัวเลยพ่อ
เลื่อนมาเลยตรงนี้
หนูได้
แถบนู้นเอ้าแถบนู้นแถบนู้น เนี่ย เร็วหมุน
มันหมุนคนละมือลูก
หมุนเขา
เดี๋ยวรุด
ยกไว้ยกไว้
ปลาอะไร
เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
ปลาอะไรเฮ้ยใหญ่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ปลาอะไร
ปลาน้ำคึกกัดวะเนี่ย
อะไรอ่ะ ปลาอะไร
อ๋อมี
ปลาน้ำคึกกัดมา
อ๋อนั่นไงกัดเกล็ดกระจายเลย
พ่อ
ไอ้ครูป่ะ
ครับ
ปลาเราคือ
ไอ้ไปครู
ไม่รู้
อ่ะ
ป่ะ
ตัวยาวเหมือนไอ้ว่ายก็เหมือน
ไอโดวะ
น่าจะไอ้โดไอ้เหี้ย
ไอโดกิน
ปลาปลาอยู่เว้ย
ไอโดกัดไปแล้วครับปลาชะโดกัดปลาที่เจ็ดเบ็ดนะ <laughs> กินเร็ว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 
โอ้
ประกาศประกาศเร็วประกาศ ให้ประกาศปูให้ประกาศ
ปูประกาศเขาทักทายเอาประกาศหมุน
วิ่งขวาแล้ว เฮ้ยตัวใหญ่เหรอ
ใหญ่
ยายประกาศเอาไหวไหมลูกเอาปูช่วย
ปูออกขวาหน่อยปูบังกล้องปู ขวาขวานั่นมันซ้ายซ้าย
ตัวใหญ่มาก
ค่อยๆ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 
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก ได้ป่ะ
ดูลูกเที่ยวไป งัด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 
งัด
งั้นเอาช่วยปูเอ้ยปูช่วยมือให้เขาหมุนเถอะ
ยกมายกมายกมา หมุนเข้าหมุนเข้าหมุนเอา
อะไรวะ
สุดยอด
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาพรมใหญ่
ไอ้ผมมันเข้า
ใหญ่ด้วย
ตัวเล็กไหมตัวเล็กไอ้
ผมใหญ่
นี่
ปลาเล็กๆไม่เข้าแล้ว
หันไปมองหันไปมองกล้องนี่หนูได้ปลาพรมใหญ่อีกตัวแล้วค่ะ
หนูได้ปลาผมใหญ่อีกตัวแล้วค่ะ
ยกนิ้ว ยก
ยกนิ้ว
นี่
ยกโป้
ประกาศแย่งปู่รับจ่ายปู่ไม่ยอมให้อาปู่ฝากเลย
ปู่ก็อยากปู่ก็กลัวจะหลานจะทำไฟ
ว้าย
กลัวเว้ยมันวิ่งไงวิ่งจัด
พ่อ มันยังมีชีวิตอยู่ไหมอ่ะ
มีลูกนี่ไงพ่อใส่กล้อง
ว่าเดี๋ยวให้มันพ้นหลักก่อนจะให้ไง
พ่อ
ครับ
หนูอยากจับไอ้ดับหนูอยากจับไอ้ดำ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 นั่นน่ะ
ไหน
นั่นสิ
เนี่ยเหรอ อ๋อมันคือตะกั่วลูก
กลัว
โอเคไปเดี๋ยวเรา
โอเคจับพอแล้ว ตะกั่ว
เดี๋ยวแล้วไอ้ผมกลับมาอีกแล้ว
มันแข็ง
น้ำนี้มีปลาพรมถ้าปลาพรมลอยตายนะมันนี่ครับปลาพรม ตัวใหญ่ตัวนี้ใหญ่เลยใหญ่กว่าเพื่อนน่าจะมีโลครับ
เช้าก็ ตายลงทั้งตัว
นี่ปลาพรมเหรอ
ปูใหญ่
นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่มากปากกามายื่น
ปากกาไปใกล้ๆปากกาไปเยอะแล้วปากกามือจับหัว
นี่จ้าปลาพรม
ยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้ว
ปลาไว้
หันมองกล้องมอง
โป้ง
ยก
กล้องอยู่ไหน
เออ
ตัวที่เท่าไหร่แล้วลูก
ตัวที่สาม
สาม
พูด
ดังดัง
ทำไงตัวที่
ดังๆ
ดังดัง
สามทำไงนิ้ว โอเค นี่ครับปลาพรมไว้ นี่ปลาพรม
ปากกาจับหัวปลาเลยปากกามือแตะไว้หน่อยเออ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 
กลัวป่ามันอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ว้าย โอเค หนูไปดึงกระชังมาให้พ่อใส่แล้ว
หนูไปชาร์จอันไหน
นี่ไงกระชัง ยกกระชัง
ดึงเยือกดึงเยือกปู่
ไปชาร์จอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะ
สอนดิ
ดึงไม่ขึ้นนะ
ดึงเยือก
ยกไหวไหม
หนักอ่ะ หนักเลย
เอาปู่ให้หลานอยู่นี่อ่ะปู่ยกแล้วให้หลานจับเอา
เอ้า ว่าเร็ว
นี่ครับปลาพรม ใส่แล้วนะ ว้าย เยอะแยะเลยวันนี้ โอ้ปู่ไม่มั่นใจในหลานเลยนะ
ปู่เห็นปลาใหญ่ตกใจอะ เสียงแหวกไป
อะไรแหยง
อ่ะปู่จับเดี๋ยวได้แยงตัวนี้ครับปลาขยงครับ หันมาให้กล้องดูหนึ่งทีปากกาลบเว้ย
นี่ครับ
นี่ครับปลาขยง
ยักษ์แหยง
โอเคอ่ะลุยต่อได้เดี๋ยวพ่อจะแอบไปดูปลาชะโด
เข้าหมุนเข้า
ตัวเอ้าปู
สวิง
ปูสวิง ปูอยู่ขวาดิปูอยู่ขวาปูอยู่ขวาอยู่ขวา
นี่
หมุนเข้าหมุนเข้าหมุน
ขวา ขวางัดเข้างัดสูงสูง
งัดด้วยดงๆผักตะเกียบมันย้อยลงมา
สูงงัดสูงสูง
สูงยกสูงยกไว้ยกไว้
เอาเร็ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอา
ใจเย็นใจเย็นปู
ไอ้ผม เอามนมาทำเอาปืนวางไว้
ได้แล้วครับไม่เป็นไรนั่นแหละหมูหลานนี่ได้ปลาตัวอะไรผักกาด ปลาพรม
ไม่รู้
ทิ้งเลย
มากัดแล้วหล่นออกจากปากเขาห่วงอยู่แต่ว่าหล่น มะม่วงหลุดไปเลยครับนี่ปลาพรมอีกหนึ่งตัวจ้ะ
เป็นที่เราที่เท่าไหร่ครับ
ตัวเท่าไหร่
หันมาบอกพ่อหน่อยหันมาบอกพ่อหน่อยตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่สี่
เหรอตัวใหญ่ไหมลูก
ใหญ่
อ้าวเก่ง
ใหญ่เท่าเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้ปู่หยิบมาให้ดูโอ้โหนี่ปลาพรมเข้าดีนะเนี่ย
เหรอ
เออประกาศ
พอน้ำลงกับปลาพรมน้ำหยุดปลาพรมดีเอา
น้ำอ่อนน้ำอ่อนปลาพรมสวยปลาพรมเข้าดี เก่งมากเลยโอ้โหปู่ระวังอ่ะหนูมา ให้ปู่หยิบปลาให้กับหนูให้ดูหน่อยโอ้ปู่ระวังมือนะ
ลื่น
ปลามันดีดดีนะในข้างนอกเพี้ยผ้าเพี้ยผ้าหมดนี่ครับปลาพรมอ่ะ
นี่ครับ
เอาหนู
ปากกาไปยืนอยู่
ปลาพรม
หันหน้าหนู
กับปลา
มา
หัน หนูมานี่
ปากกาหันไปอยู่นี่หันหน้ามาหาพ่อ
หันหน้าหันหน้า
หันหน้ามาหาป้าพรม
จับมือ
โอเค
เอามือจับไป
จับไว้มือจับไว้
ปู่ตะแคงขึ้นหน่อย นี่ครับปลาพรมครับสวยๆ
ปากกาบอกตัวที่สี่ตัวที่สี่แล้วค่ะ
โอเค หนูชอบไหมหนู
ตัวที่สี่แล้วค่ะงำงำ
<laughs> โอเคไป
ต้องย่าแล้ว
ติดไหม ติดไหม ติดติดติดมุดมุดมุด มาเลยวะ มาเลยมาเลย
ไม่ไหว
มุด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  โอ้นี่ไง
อะไร
ปลาสร้อย
ปลาสร้อย
ใช่โอ้โหพอตกใจนี่ครับปลาสร้อย
ปลาสร้อย
สร้อยขาว
สร้อยค่ะสวย
สวยไหม โอเคเนี่ยโอ้โหพ่อตกใจ กินแรงมาก
กินแล้ววะหนูนึกว่าไอ้ปู
ใช่ดิไม่ใช่เป็นปลาสร้อย
พ่อเอาใหม่หนูนึกผิดหนูนึกผิดหนูนึกว่าไอ้สร้อย
ใช่นี่ไอ้สร้อย ต้องบอกว่าหนูนึกว่าไอ้พรม แรงมาก
อากาศจะพาไปดูปลา
ไปนำไปเลยลูกนู่นปลาอยู่ตรงนู้น อ่ะไป ดึงปลาให้พ่อดูสิมีกี่ตัว
ยกไม่ไหวอ่ะมัน
ไปสินี่ไง
ลงไปเลยเหรอ
เออลงได้ไหม
มันน่ะ
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงขึ้นมาขึ้นมา ดึงเฉยๆเดี๋ยวพ่อช่วยดึง ฮึบ นี่
นี่
เอโอ้โห นี่ครับปลาตัวใหญ่ๆ4ตัวเลย
สี
ของผักกาดสวยงามไหม
สวยค่ะ
โอเคนี่ครับตอนนี้ประมาณ 11 โมง
11 โมง
11 โมงผักกาดได้ปลาพรมแล้วกี่ตัว
4 ตัว
4ตัวแบบไหน โอเคเดี๋ยวผักกาดตกต่อนะ
ไปครูไปเอาไป
นอนครับ ปูที่นอนครับเดี๋ยวนี้นอนตกสบายๆนะวันนี้อากาศดีแล้วครับตอนนี้นะครับ ก็รอบๆมาแดดหายไปแล้วนะ บรรยากาศตอนนี้แล้วก็ตอนนี้เป็นหัวน้ำลงนะครับหัวน้ำลง ประมาณนี้เลยหัวน้ำลง สวยๆแม่น้ำนะครับ ก็ตอนนี้ อันนั้นป่าครับป่าขับเรือออกมาจากคลองนะพอดีเอาผัก บุ้งนะครับ ที่เก็บไปขาย เอาไปเก็บ นะครับให้แม่ค้า ก็ตกกัน3คันเหมือนเดิมนะ ปลาจะกินค่อนข้างจะหัวผักตรงนี้นะครับปลาจะกินแถวโคนหลัก มุมนี้มันจะลึกนะครับอุ้ยประกาศปลากินปลากินปลากินประกาศทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็วทางนี้ หมุนจับเลยหมุนเร็ว เอาเอาเอา เอาเอาเอาไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม เอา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  เอาสู้มัน สู้ไหวไหม ยกขึ้นยกขึ้นหมุนถอยหลังอ้าว หลุดไปแล้ว <laughs> หลุดไปแล้วครับ
โอ้ยลงเรือปูไง
อ้าวกาบอกโดนเรือครับโอ้โหตะกี้เบ็ดเกี่ยวผมเลยครับตอนนี้ มาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยยกนี่ครับปลากระมัง
กำมัง
ใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ด้วย <laughs> ปลากระมังไล่ตูดหนูไปแล้ว โอ้โหเบ็ดเกี่ยวพ่อเลย
พอจับได้ไหม
อ่ะค่อยๆ เอ้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวพ่ออันนี้ก่อนพ่อปลดก่อน พ่อปลดปลากิมังก่อน กระมังครับ พอน้ำ เริ่มไหลลงครับมาปลากระมังจะกินนะแม่น้ำนี้จะเป็นลักษณะนี้นะครับพอน้ำลงปุ๊บปลากระมังจะเข้าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนครับ กระมัง
แบบอีสับ
ประมาณนี้
กับผสม
หามุมก่อน นี่ประมาณนี้ครับสวยๆหนึ่งตัว เดินไปเดินไปเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าเดินเดินหมุนหมุนหมุนพอพอพอ ไปใหญ่ป่ะไม่รู้ครับตอนนี้เหมือนจะใหญ่ครับ โอ้ กระมัง
มังใหญ่
กระมังใหญ่มากเดี๋ยวให้ปู่ช่วย อุ้ย นี่ครับผม
ยกไม่ขึ้นใช่ไหม
พอหัวน้ำครับหัวน้ำว่ากระมังจะเข้าแบบนี้ดูตัวครับ โอ้โหยกให้ดูประกาศมาดูกับปลาที่นี่ ปลาตัวใหญ่กว่าหน้าหนูอีก นี่ครับโคตรกระมังป๋าแตะให้มันหยุดหน่อยแตะให้มันหยุดหน่อย โอเคอ่ะประกาศมาหนูเดินมาใกล้ปลาสิ โอ้โห ปลาใหญ่กว่าหน้าหนุ่ย <laughs> แจ๋วไหม
เดี๋ยว
โอเคไปเดี๋ยวให้ปู่ช่วย พ่อจะถ่าย วิดีโอปู่พ่อวิ่งลั่นไปหมด นี่ครับกระมัง มาหาแสงแป๊บนึง
โอ้โห ติดสองเบ็ดจะไปไหนได้
สองเบ็ดครับ ผู้ปลามันกิน คันคว่ำเลยครับเมื่อกี้ไอ้คันออกนะปลาโชว์ปลาหน่อยครับ โอเคเนี่ยครับปลา โอเคขังได้ครับ <laughs> สนุกไหม
หนูไม่หนูไม่ไออย่าง
<laughs> มีหนวดเป็นปลาขยงไหนดูได้หนวดขยง อย่างเงี้ยเหรอ ปลากินปลากายอีกตัวหนึ่งโอ้เป็นปลากระมังใหญ่ งัดมาได้ไหม
หมุนหมุน
หมุนอีกหน่อยหมุนอีกหน่อยหมุนอีกหน่อย
หมุนหมุนอีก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 
เอาคันลงเอาคันลง โอเค เอองัดขึ้นมาแล้วปู เอ้โห
อย่างใหญ่เลย
นี่ปลากระมังใหญ่ครับ จึงแวม จับเด็กน้อย ตัวอะไรใหญ่กว่าไหนดูสิ ปลากับเด็กน้อย เด็กน้อยใช่ไหม
ใช่
โอเค ลุกมาพอดีเลยครับ ประกาศกำลังจะ เดินไป ดูปลาในกระชัง เดี๋ยวพอดีเลยเดี๋ยวหนูให้ปู่ ไอ้นี่ปลาให้ดูในกระชัง เดี๋ยว
หนูอยากให้พ่อดู
อ่ะปูอ่ะหนูไปดูปูปลากับปลากับปูในกระชัง ปึ๊บ
ยกให้ดีเลย ขอให้สุขสิ
บ๊อบ
โอ้
ให้ผมตายหนึ่งตัว
ฮะ ไอ้เพิ่มตายหนึ่งตัวนะ
โอเคแดดออกแล้วครับรอบบ่ายนะน้ำเริ่มแรงครับตอนนี้
ตัวที่อยู่ในตะข่าย ตัวที่อยู่ใน
ปลาเริ่มกินห่างนะพอน้ำเดินแรงปลากินห่างเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะตกอีกสักแป๊บหนึ่งถ้าไม่กินเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะพาประกาศไปกินข้าวด้วยประกาศหิวข้าวยังครับ
กลาง
ตกปลาสนุกไหม
ธนู
โอเคครับช่วยปู ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าบ่ายโมงประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วเนาะ เดี๋ยวให้พ่อยกปลาให้ดูนะครับ ที่ตกกับผักกาดเนาะ
นะ
อ่ะ ยกเลย
ยกไม่ขึ้น
ปึ๊บอ่ะผักกาดถอยมา
ช่วยกันช่วยกัน
ไว้กลางบ้านเลยตรงนี้เลยครับผม ครับ
ห่างมันออกมาเลย
ใช่ เดี๋ยวก็จะ มีปลายี่สกหนึ่งตัวครับยี่สกเล็กนะเดี๋ยวจะไปปล่อยที่สวนนะครับ
ร้อยบาท
<laughs> อากาศเล่นปลาแล้ว ที่เหลือนะก็จะเป็นปลาพรม ปลาพรม4นะครับ มีกระมัง 3-4 ตัว แล้วก็นอกนั้นจะเป็นปลาตะเพียนหางแดงนะครับปลาสร้อยประมาณนี้ เรือพรมใหญ่ๆพอกินเลยนะครับ
พอกินเลยล่ะ
อากาศมาตกวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะ เก็บปลาเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะร้อยปลาพรมแยกเนาะ เอามาถ่ายรูปสักหน่อยอ่ะโอเค
ได้ฝาบ้านแล้วค่ะ
โอเคไป ลงเรือเลยครับให้ปู่รับ
ให้ปู่รับนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวผักกาดต้องกลับไปนอนแล้วก็ กลับไปกินข้าวกลางวัน แล้วก็แม่น้ำแดดกำลัง ร้อนละอุ <laughs> ผมก็ไปแล้วครับ ลงเรือแล้ว ปุ๊บ โอเคหนูนั่งตรงกลางหนูนั่งตรงกลางขยับหน่อย โอเค อะไรเหรอ
ไอ้แรด
อยู่ไอ้แรดเหรอเดี๋ยวค่อยกลับมาดูลูก เดี๋ยวค่อยออกมาดูนั่งให้ดีนะ เราจะกลับบ้าน ใช่ แล้วเราก็จะนอนพักผ่อน เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปเที่ยวงานวัดกัน นะ แล้วก็กลับมานอนบ้านไงลูกนี่ดูแดด
กลับบ้าน
ร้อนไหมครับ
ไม่ร้อน
ระวังปู่เอาพายโขกกระบาลนะ <laughs> อ่ะนั่งดีนะห้ามขยับ พายหนูอยู่อีกเรืออีกลำนึงอยู่เรือพ่ออันนี้เรือปู่ นั่งดีๆนะครับ อันนี้บ้านที่เราตกปลา ปูซิ่งไหม ใช่ โอ้ผักหลุด
พ่อและอะไรต่อ
กลับบ้านกลับบ้าน